สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปแถมนะครับเป็น extra ของ deck หีบทองนะเพราะว่าดากันมันเพิ่งเข้าใช่ไหมเพราะงั้นก็จะมาเอาดากันครับมาใส่ deck หีบทองแล้วก็หีบทองครับมามี ban list ใช่ไหมทำให้การ์ดใน list มันเปลี่ยนไปนิดนึงครับก็จะมาอัปเดต list ล่าสุดก่อนที่จะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นครับไปดูแพ็คใหม่ก่อนครับมันเป็นอัปเดตนะแพ็คใหม่ก็เข้า2แพ็คครับเป็นแพ็คที่เป็นที่เด็ดครับของเล่นค่อนข้างเยอะนะครับกับแพ็คอันนี้กากนะอย่าไปยุ่งนะถ้าเกิดใครแบบเพชรไม่เหลือจริงๆครับอย่าไปเปิดนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับเขาอาจจะอยากได้ดากันกันใช่ไหมดากันนะครับ craft เอานะไม่ต้องไปเปิดนะเพราะว่า มันไร้สาระนะใบอื่นเงี้ยเราคิดสภาพว่าเราแบบเสียเพชร 1,000 เพชรที่เรามีมาเงี้ยแล้วเปิดเจอ Red Eye เงี้ยรู้สึกไงอะแล้วเปิดเจอเนี่ยตัวที่ไม่ได้ใช้ครับ Heavenly Prison เงี้ยก็สะเทือนใจใช่ป่ะเพราะงั้นตัวที่ใช้จริงๆครับมีแค่ดากันกับ Goblin ครับเพราะว่า Mermaid เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเก่งแล้วอย่างที่หลายๆคนเขาพูดไปนะส่วน Goblin เนี่ยครับมันดูเหมือนจะเก่งก็จริงครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างเปลือง extra แล้วมันก็จังหวะใช้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วมันจะค่อนข้างช้านิดนึงด้วยแหละเพราะงั้นถ้าอยากเล่นแพ็คนี้ครับ craft ดากันนะ30เพชรแล้วก็เลิกกันเลย ก็จะง่ายกว่านะและตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูแพ็คที่น่าเปิดครับก็เป็นอันนี้นะอันใหม่แต่ว่าแพ็คนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดลึกๆกันในคลิปเปิดแพ็คในวันพรุ่งนี้นะเพราะว่ามันของค่อนข้างเยอะแหละมีทั้งกิมมิคพักเพศมีเป็นไอ้นี่ด้วยที่สตาร์ครับตามเมื่อกี้ตอน test deck ก็เจอเหมือนกันนะก็ยิงไลท์นู่นนี่นั่นนะแล้วก็เป็นไววูดครับไววูดที่ทุกคนรอคอยครับ UR เยอะประมาณนึงนะมีแค่2 3 4 5โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูเขาว่าจะเปิดได้แค่ไหนนะเพราะตอนนี้เพชรรีมาค่อนข้างโอเคแล้วก็น่าจะพอไปได้บ้างครับทีนี้กลับมาที่ main หลักของวันนี้ครับวันนี้ก็จะเป็น deck หีบทองนะหีบทองครับด้วยความที่มัน limit ครับกับแบนนะไอหีบครับไหแอบอะไหล้วงอะมันโดนแบนนะเพราะงั้นก็ต้องเอาออกใช่ป่ะแล้วก็ Shifter ครับ Shifter เหลือแค่ใบเดียวครับจริงๆอะส่วนตัวแล้วอะไอพวกที่เหลือแค่ใบเดียวครับมันพึ่งพาไม่ได้ครับถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆอะให้ไล่ออกไปนะไอนี่เอาออกไปครับแล้วก็ส่วนไหเนี่ยครับมันก็แล้วแต่ว่าเราจะรับความเสี่ยงจะประมาณไหนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ครับเราจะใส่ดากันแค่ตัวเดียวใช่ไหมถ้าเกิดใช้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันรีมูฟดากันออกปุ๊บทีเราก็จะไม่เล่นแล้วแต่ว่าใบเดียวก็ยังพอใส่ได้นะถ้าเกิดมันโดนรีมูฟออกปุ๊บเนี่ยเราก็แค่ไม่ต้องเล่นครับเพราะว่าไอเวทที่มันมาจาก Black Mage ครับส่วนใหญ่ถ้าเดินก่อนหน้านี้ครับมันก็เป็น Mirror Force ใช่ไหม Mirror Force มันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะงั้นจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นก็ช่างมันนะถ้าเกิดได้เล่นก็ถือว่าเป็นแถมไปแล้วกัน สำหรับ main deck ที่เปลี่ยนก็มีแค่2ใบครับที่ไล่ออกนะไม่ใช่สิมี3ใบครับเป็น Shifter อีกใบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไหลวงครับแล้วก็ไอ้ Mirror Force ครับไล่ออกนะใส่เป็นเวทฟิวชั่นแทนครับเอาไว้เรียกดากันนะส่วนวิธีเรียกครับจะค่อนข้างง่ายครับขอแค่เรามีหีบ มีเป็น Black Mage คู่นี้ก็พอครับหรือหีบคู่กับกันดูล่าครับหรือว่าหีบคู่กับเวท search เรียกดากันได้ทันทีนะแต่ว่าพอไปเล่นจริงอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยงามอย่างว่านะก็เดี๋ยวไปดู gameplay ครับที่เตรียมเอาไว้นะว่ามันเรียกดากันได้ประมาณไหน อันนี้ก็เป็นตาแรกนะครับเป็น combo นะที่เดี๋ยวสุดท้ายจะเรียกดากันครับแต่ว่าตรงนี้ครับมันก็เล่นไปตามเรื่องตามราวนะเพราะว่าเรียกดากันครับจะไปนั่งเล่นกับไอ พี่โมนาดก็ไม่ใช่เรื่องครับเพราะงั้นมาลงเกมจริงเลยตรงนี้ครับเราน่าจะสามารถเรียกดากันได้ครับเพราะเดี๋ยวลงไปหีบใช่หีบ search เป็นแบ็กเมดเนี่ยแล้วก็ลงแกเจเทียวครับ search เวท search เวท search กันโดล่าก็เรียกดากันได้เลยแต่ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเขาเป็นประมาณไหนนะตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหเซตเยอะนะน่ากลัวจะเป็นไอ้นี่ฮะเป็นลาบิลินครับถ้าเป็นลาบิลินอาจจะลำบากนะเพราะไม่มี hand trap ครับตรงนี้ เข้าเถอะครับโยเลยโหไอ้นี่ขึ้นมือนะใบเดียวขึ้นมือทีนี้วิธีเล่นเราก็จะเปลี่ยนไปเลยครับเพราะว่าตามหลักมันจะต้องแบบไอ้นี่มาแต่ว่าอาจจะดีครับเพราะด้วยความที่เป็นเวทเร็วครับทำให้เราพอจะทำอะไรได้บ้างครับตรงนี้เดี๋ยวเราลุยต่อเลย ใช้เป็นหีบครับ โอ้ตัวนี้โดนแม็กซี่นะแม็กซี่เปิดเพราะตอนแรกครับ2จิต2ใจนะว่าถ้าเกิดไปหีบก่อนเนี่ยอาจจะโดนแม็กซี่ใช่แล้วตอนเราลงแกดเจิตไปจะ search เนี่ยแกดเจิตอ่ะมันจะไม่โดนอุลาลาครับเพราะเรามีเทิร์นไซเลนช่วยอยู่ใช่ไหมแต่ตรงนี้ครับถ้าเกิดสมมติเราลงปุ๊บและแปะเนี่ยถ้าเกิดเขาโยนแม็กซี่เราก็ใช้เทิร์นไซเลนช่วยแต่ว่า ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าจะโดนอะไรเพราะเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ตัวนี้โดนแม็กซี่ครับก็ช่างมันนะเดี๋ยวเรา run ไปเรื่อยๆ resolve เลย อาทีลงเป็นแกดเจิตครับตามแผนนะกดเทคเลย search อาทีดัน search สำเร็จนะรู้ยี่หน้าลงแกดเจิตก่อนทีนี้แกดเจิตครับ search เป็นฟิวเจอร์ไซเลนขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้เป็นหีบทองครับ search search เป็นแบ็กเมด แล้วก็กดเวท search ครับ search เป็นการโดล่าขึ้นมา อันนี้มันจะเป็นคู่ที่จะไปเล่นนะก็เดี๋ยวสเปรย์เป็นถ้าสมมติเราไม่มีเวทอย่างนี้ใช่ไหมเราสเปรย์เป็นการโดล่าสเปรย์แบ็กเมดกดการโดล่าครับระเบิด และแบ็กเมดจะขึ้นมาเอาเวทมาเซตแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นต่อเป็นยากันได้แต่ตรงนี้ด้วยความที่มันขึ้นไปแล้วครับเราฟิวชั่นสดเลยก็ได้เพราะงั้นไม่ต้องสนใจอะไร แบ็กเมดครับลงนำไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องเผื่อใจว่าข้างหลังเป็นกับดักครับเพราะเกิดแบ็กเมดโดนอะไรช่างมันนะเดี๋ยวการโดล่าลงทีหลัง แล้วก็การโดล่าครับสเปรย์ตามเลย ทีนี้การโดล่าครับกดเทคเลย จะระเบิดบอร์ดนะตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นอิมเปอร์ครับอิมเปอร์เนี่ยปกติมันจะนิ่งนะเพราะเราไม่มีคนชื่นช่วยครับแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเวทฟิวชั่นครับเป็นเวทเร็วนะใบนี้บอกว่าสั่งใช้ปุ๊บเนี่ยจะเลือกได้อย่างหนึ่งครับอันแรกคือสั่ง fusion monster โดยการใช้แบ็กเมดอันที่2คือสั่งเวทพิธีกรรมครับมันก็เป็นเวทฟิวชั่นกับพิธีกรรมในใบเดียวกันนะเพราะตรงนี้เรา chain ต่อเลยครับ เป็นเวทฟิวชั่นครับ สั่งฟิวชั่นโดยการใช้ monster แบ็กเมดครับตัวนี้บอกว่าการ์ดใบนี้จะชื่อแบ็กเมเชียครับบนสนามนะกับมังกร1ตัวครับเราฟิวชั่นเรียกเป็นดากันเลยอยู่ไหนอยู่นี่ดากันใช้แบ็กเมดครับกับเลดไอหรือมังกร1ตัวครับที่เป็นมังกรเอฟเฟกนะ ฟิวชั่นครับ resolve เลย อ่ะยิงดากันนะมีเอฟเฟกต์อลังการโคตรเท่โคตรเท่โคตรอันตราย และการดูล่าครับระเบิดตรงนี้ครับจริงๆอะปิดเกมได้เลยนะเพราะว่าลืมไปนิดนึงครับเพลินไปนิดนึงจิตใจมันฝักใฝ่อยู่แต่จะใช้ Turn Silence ในการ negate ใช่ป่ะลืมไปครับว่าเทคแรกมันเป็นเพิ่ม3ดาวใช่ป่ะถ้าเกิดเพิ่ม3ดาวให้ไซเลเมเชียครับแล้วตีอัดเข้าไปครับมันจะชนะใช่ป่ะเพราะตรงนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ 5,000 กับ 3,000 นะมันจะชนะพอดี ทีนี้ก็ตีครับ ทีก็ได้ลงมาตีก็ถือว่าใช้ได้ครับมันเป็นวิธีเรียกดาการแบบง่ายๆนะอันนี้ที่บอกครับฝั่งข้ามเหลือพันเดียวครับก็ลืมใช้เวทนะถ้าเกิดใช้เวทปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น13ดาวเป็น 5,500 อะตีปุ๊บก็จะชนะแต่ว่าช่างมันครับแล้วตรงนี้ช็อตที่2ครับไม่ได้เล่นดากันนานมากๆแต่เพราะว่ามันโดนแบนไปนานแสนนานใช่ลืมไปครับว่ามันจะต้องถือมือ1ใบครับเพราะว่าอะไร negate มันต้องทิ้งมือ1ใบเพื่อ negate นะก็ดันเซตเพลินไปหน่อยเพราะจริงๆไอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเซตเลยนะเซตแค่ Turn Silence ไว้ใบมอนแล้วก็ Imperm ไว้ใบมอนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ว่าช่างมันครับไม่มีปัญหาอะไร น่าจะพอเอาอยู่ ตัวนี้ฝั่งข้ามจั่วครับไซเลเมเชียนก็เพิ่ม1ดาวนะเสร็จปุ๊บ main phase ครับ อ๋อนี่เป็นฮอลัสนะฮอลัสก็ ทิ้งคู่กับพวกฮอลัสครับยาเสิร์ชใช่ตรงนี้เรามีเป็น Turn Silence ครับ negate effect มอนได้ โอ้มีเป็น Imperm นะก็เนี่ยครับอย่างที่บอกนะถ้าเกิดแต่ว่าเราถือไอ้ Stronghold ไว้บนมือเนี่ยเรายังสามารถใช้ดากันครับ negate Imperm ได้นะเราจะเล่นต่อได้ แต่นี่เขาใช้ Imperm ครับป้ายใส่ไซเลเมเชียนอ่ะเราก็จะเสีย negate เวทไปทีนึงใช่ไหมแต่ว่าไอ้ผลของการ์ดพวกนี้ครับมันยังอยู่นะเพราะมันขอแค่มอนที่มีหีบทองอยู่ในเทคครับมัน negate effect ก็จริงครับแต่มันไม่ negate text นะ text ยังอยู่เหมือนเดิม รีโซครับ แล้วก็ negate ไปเรื่อยตามเรื่องตามราว แล้วตรงนี้แปลต่อครับเป็นออคัตเหรอเดี๋ยวต้องไปดู deck นะว่าจะมาประมาณไหนตัวนี้ ด้วยความผิดพลาดเมื่อกี้ครับไม่ได้ ถือ Stronghold ไว้นะไอ้นี่ก็เซตไม่ได้ครับไม่มีเอฟเฟกอะไรนะมีก็แค่การทำลายกับการเล็งนะที่เหลือก็ช่างมัน อ๋อแล้วก็ดากันครับที่มาจาก deck เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าไอเทคยิงครับมันจะสามารถยิงได้ตามจำนวนมอนเหลืองที่เรียกมาใช่ไหมแต่ว่า deck เนี่ยครับเวลาเรียกดากันอ่ะมันจะไม่มีมอนเหลืองครับเพราะงั้นมันจะยิงไม่ได้นะเอาแค่มายืน negate การเล็งการทำลายก็ถือว่าใช้ได้ละ ทีนี้ตรงนี้ฝั่งข้ามครับมีหีบเบอร์2นะก็ไอ้นี่มันโดน negate ไปนะน่าเสียดาย ชุบครับ ชุบเป็นโอ้เยอะแยะนะแล้วก็กดเทคครับทิ้งมือ โมอีกเป็นลิงนะ3ตัวเลยบึ้มบั้ม ทีนี้มอนเขาก็ใหญ่กว่าแล้วครับด้วยความผิดพลาดนะดาการครับไอ โลงของเขาครับมันจะส่งใช่ไหมมันไม่ทำลายแล้วมันไม่เล็งครับเพราะงั้นดาการก็บินครับ เวลาเล่นจริงๆก็คอยดูดีๆนะอย่าแบบเผลอลืมเพลินนะ น่าเสียดายนะดาการก็ต้องดูป้าย ก็จะได้รู้ไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าไอเทคที่การเล็งการทำลายครับในสมัยนี้มันไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับเพราะว่ามันมีการเทียบ ทำลายแบบไม่เล็งหรือว่าไม่เล็งแล้วก็ไม่ทำลายอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างเนาะ ถ้าเกิดเป็นใครเดียเป็นไทฟอนเงี้ยลงไทฟอนปุ๊บแล้วก็ดีดทิ้งได้ง่ายๆนะเพราะว่าไทฟอนเนี่ยมันไม่ทำลายครับแล้วก็ไม่เล็งนะตัวนี้เขาตีต่อครับด้วยความที่เรามีเป็น Turn Silence เมื่อกี้นะเรารีมูฟครับ negate เลยแล้วก็จบ turn เข้าเธอครับอยู่บ้างดีกว่า ทีนี้ผลของอิมเปอร์หมดแล้วครับพลังก็ได้คืนมานะตัวนี้จั่วเป็นเทอร์ไซเลนซับอีกใบครับอันนี้จะค่อนข้างลำบากแต่ว่าฝั่งข้าม life point เหลือแค่1,000ครับเดี๋ยวเราหาทางทำอะไรสักอย่างครับแค่1,000นะเอาได้อยู่แล้วแหละ ตัวนี้น่าเสียดายนะถ้าเกิดจั่วเป็นเวท search มอนเนี่ย search เป็นมัฟเมลอนใช่แล้วก็หีบ search การดูล่าระเบิดเมลอนแล้วก็ยิง1,000ง่ายๆแต่ว่าตรงนี้ช่างมันไม่เป็นไรเรามีเท่านี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆใช้หีบครับ search เป็นไทเทนบายนะครับ แล้วก็ใช้เลยเพราะเรา control มอนอยู่ใช่ ใช้ปุ๊บสเปรย์ครับ2ตัวเป็นแกดเจิตครับกับสเลนซอฟแมนเอามาให้มันเยอะๆนะเพราะตรงนี้ครับด้วยความที่เราเผื่อเซตไปแล้วครับก็ใช้ประโยชน์จริงนะพอเปิดปุ๊บพลังมันจะใหญ่ฮะถ้าเกิดเปิดตอนนี้มันจะเท่าไหร่5,000นะเบิ่มๆ แล้วก็ใช้ search เวครับ แปะเลย search เป็นแบ็กเมย์ครับเอามาอีกตัวนะ เพราะตรงนี้จริงๆอ่ะจะเป็น demon ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยชัวร์เทคครับไอ้พวกเนี้ยที่ว่า ถ้าเกิด monster ออกจากสนามเนี่ยไม่แน่ใจนะพอตอนเล่นแบบงงๆนิดนึงว่ามันออกจากสนามต้องลงหลุมไหมหรือว่าออกจากสนามเขาก็โดนเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า demon เนี่ยยึดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมัน trigger ตอนนั้นอ่ะซวยนะเพราะงั้นเอาเป็นแบ็กเมย์ก็ได้ขอให้ใครสักคนครับที่ตีไปเพื่อล่อให้เขาใช้ไอโลเนี่ยส่งบอลเราลงหลุมก็พอละ แบ็กเมย์สเปย์แล้วก็ไปใช่ครับตีปุ๊บอ่ะเขาไม่ส่งนะครับไม่ส่งก็ช่างมันครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้พลังจะลดละ อ่ะ2,400ครับเสร็จปุ๊บเราใช้เป็นไซเลเมเชียครับตีซ้ำเข้าไปเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกของ ฮีไอ เอฟเฟกของโลครับ active นะเรามีไซเลเมเชียครับ negate ได้นะ รีโซครับ ทีนี้ฝั่งข้ามจะเหลือเท่าไหร่300ครับเรามี Stronghold ครับที่เสร็จไปนะเราก็เปิด Stronghold ขึ้นไปเลย แล้วก็พลังจะใหญ่1,000ครับตามการ์ดชื่อแก๊งมันนะตรงนี้6,000ครับตีอัดเข้าไปเลยสบายๆ อ่ะตาแรกก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้เล่นดากันนานมากแล้วก็มีเพลินนิดนึงครับตอนเล่นจริงๆก็ดูดีๆแล้วกันนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นอะไรอ่ะเป็นออคัสใช่ไหมแล้วก็มีเป็นอาร์มินด้วยคิดว่าน่าจะเล่นเป็น rank 3มากกว่านะเอาไว้เล่นอย่างอื่นปะ ไม่มี rank ด้วยเอาไปพวกตัวสเปนนะเล่นลิงก์นี่นั่นนะแล้วก็มีเป็นแบ็กเมย์กับเลดไอครับอันนี้เป็นเซตมาตรฐานเลยนะแล้วก็เป็นเลดไอฟิวชั่นใช่ไหมอ๋อเขาคงเล่นตัวเทียบสเปรย์เยอะๆแหละเพื่อเอามาเรียกเป็นงูใช่ไหมแล้วก็งูโม่แล้วก็เรียกดาการได้นะอันนี้ก็เป็นท่ามาตรฐานที่เขาเล่นๆกันครับเพราะว่าในการ์ดจริงอ่ะไอ้ท่าเนี่ยครับไอ้งูมันโดนแบนมันเลยเล่นไม่ได้นะดาการมันก็เลยหายไปจากสารระบบเลยตัวนี้ main deck ครับใบแรกเป็นแบ็กเมย์ครับเป็นเลดไอแม็กซี่มีเทเลท็อปด้วยแล้วก็เพื่อนมันนะเอาไว้แบบทำเป็นงูได้ง่ายๆอูล่าครับแล้วก็เป็นออคัสนะสเกลตันอาร์มิน ไอตัวมังกรนะแล้วก็เป็นออคัสกิสุครับออคัสไนแมร์2ใบออคัสไมคาทาฟ็อกซี่จูนฮอลัส แล้วก็เป็นตัวฮานูครับมีลิงไอพวกเนี้ยคิดว่าเขาน่าจะเอามาเทียบสเปรย์ได้นะเพื่อที่จะตั้งใจทำเป็นงูครับแล้วก็ขึ้นเป็นดากันนะก็น่าจะตั้งใจน่าดูนะ ถัดไปก็เป็นโมมอนครับใช่ไหมโมมอนสุสานคนโง่นะ เรือไอฟิวชั่นบาเบลหีบ3ครับแล้วก็เป็นชินิวชีดาบอิมเปอร์แล้วก็เป็นกับดักเคาน์เตอร์ของพวกออคัตนะเอ็กต้าก็มีดากันครับแล้วก็ตัวออคัตนู้นนั่นนะแล้วก็ตรงดิ้งโอ้ใส่มาเบิ่มๆนะ อันนี้ก็ใส่เป็นเมอร์เมดครับเพราะเหมือนเมอร์เมดจะเล่นกับ deck พวกนี้นะแต่ว่า Goblin จะไปเล่นกับ deck มาตรฐานอย่างอื่นนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็พอเดชนะครับเริ่มก่อนบ้างนะมื้อแรกครับมันก็ ยังเรียกดาการไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดตั้งใหญ่อยากจะเล่นจริงๆครับควรจะต้องใส่แบ็กเมด3ใบใช่เพื่อให้มีแบ็กเมด3ใบครับกับกันโดล่า3ใบหีบทอง3ใบแล้วก็เวสเซอร์ให้มันครบๆครับเพื่อมันเล่นได้มือแรกครับแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจเล่นดาการเป็นท่าหลักนะเพราะงั้นเราก็อย่าให้มันไปเสียกับ main deck มากเกินไปนะตรงนี้มือมีแค่นี้ครับเราก็เลยเป็นท่ามาตรฐานไปเลย เมดหนึ่งครับลงเป็น gadget ครับ protect search search สำเร็จนะก็ได้หีบมาครับทีก็สบายละ ไปหีบเลย และกดเทคครับ search เป็นไทยเดสบายนะครับเดี๋ยว set board เอาหลอนไปก่อนเพราะว่าเรามีเป็นไอ้มัดเมลอนครับถ้ามีมัดเมลอนกับโลงอ่ะยังไงเราก็ปลอดภัยนะแล้วมี hand trap ด้วยเบิ่มๆสเปรย์ครับเป็นซอฟแมนกับเมเชียนเสร็จปุ๊บผ่านเลย ฝั่งครับจั่วครับก็เมเชียนเพิ่ม1ดาว standby phase ครับซอฟแมนเพิ่ม1ดาว แล้วก็เราหาของมาเล่นดากูนนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นแม็กซี่ครับปาไปเลย โดนเป็นชีนิวครับชีนิวก็ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเราอยากจะจั่วใช่เพื่อหาของมาเล่นต่อเพราะงั้นตรงนี้เราใช้เป็นเซเลเมเชียครับในเกมไปนะถ้าเกิดโดนทันเดอร์โบหรือฮาร์ปี้ซ้ำมาก็ตัวใครตัวมันแล้วกันเพราะงั้นช่างมันตรงนี้เราอยากเล่นดากันนะเพราะงั้นก็ ทำทุกอย่างให้ได้เล่นไปก่อน ดิโซครับ ทีแม็กซี่ก็ได้จั่วละเม็ดหนึ่ง search นรกครับ search เป็น Goblin นะก็ตรงนี้ก็ตามสูตรครับเขา search ใบแรกนะเรายังไม่รู้ว่า deck เขาเป็น deck อะไรใช่ไหมเพราะงั้นอุลาลาครับมันก็เก็บไว้ก่อนได้นะเอาไว้ตัดตรงสำคัญดีกว่าตรงนี้เรารู้แล้วว่าเขาเป็น Goblin ครับด้วยความที่เคยเล่น Goblin มาก่อนจ้ะเราก็จะรู้ว่าตรงไหนควรจะตัดนะเพราะงั้นเราเก็บไว้ตัดตอนนั้นดีกว่า โอ้มีเวทด้วยเวทตรงนี้ไม่ค่อยได้ใส่นะเวท ลงเป็นตัวงูใช่ไหมงูก็สเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวจากมือครับ แล้วก็โดดตามนะรัวๆครับเป็น3-3ตัวนี้เราก็จั่วครับจั่วมาก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ เอ็กซี่ครับเป็นตัวหัวหน้านะกาบอนก้า search ครับจากที่เคยศึกษามาครับแม็กซ์เวลาเนี่ยตัดตรงนี้แหละเขาจะได้ search หมูต่อไปได้ฮะถ้าเกิดเขา search หมูต่อปุ๊บเนี่ยเทียเลตยาวเหยียดนะ ดิโซครับ เรียบร้อยทีนี้น่าจะสะดวกนะ battle เลยครับ ตีมาก็เมลอนครับสเปรย์ไปเลย ให้เขาตีตัวนี้แทนนะ แล้วก็ตามสูตรครับพอเป็น deck Xyz นะเขาก็ขึ้นเป็นดาวเนอร์ครับแล้วขึ้นเป็นซุดนะซุดสี่ไส้ครับอันตรายสุดๆทีนี้ของเล่นมาแล้วครับได้เป็นไอเวสเซอร์มอนมาแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวพอเขาจะส่งผู้ชายเราค่อยหาทางครับใช้เป็นเทอร์ไซเลนครับเพื่อใบบังคับให้เขาส่งรอบที่2นะพอซุดไส้หมดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหาทางแก้ต่อได้ เข้าเลยครับโจเลยโหซ้ำๆนะหาตั้งนานพอขึ้นมาปุ๊บก็มารัวๆตัวนี้ซุปสีไส้ครับอันตรายสุดๆก็คุณก็เพิ่มดาวครับตามตำเรา แล้วก็ไม่หนึ่งครับลงเป็นแกจเจทีโอครับเพื่อล่อให้เขาส่งนะกดเทคจะ search อ๋อตัวนี้ไม่ทำอะไรครับเราก็ search เป็นหีบไปก่อนนะเพราะยังไงครับเขากดเทคส่งแน่ๆครับและเรามี turn เซเลนใบเดียวครับ negate การส่งไม่ได้แน่ๆครับเพราะเขาส่งไป2ทีใช่ป่ะเพราะงั้นมีหีบไว้ดีกว่านะ ตรงนี้เราต้องบังคับให้เขากดเทคต่อครับเราเอ็กซิสเลยเป็นไอตัวลูกตาที่ไร้สาระนี่ครับแต่ว่าเทคแรกครับมีประโยชน์นะ ชี้ monster ฝั่งข้าม1ตัว negate effect นะก็คือเราส่งปุ๊บเขาก็จะบังคับให้เขาใช้เอฟเฟกนั่นแหละ ตัวนี้ฝั่งข้ามไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราก็ เขาก็กดเทคซุดเลยครับแล้วเรามี turn เซเลนครับใบเลย resolve ครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นการใบครับมันเชิงแบบเป็น negate มากกว่าครับ negate การ active ครั้งนะครับแต่ไม่ได้ใบทั้งใบนะเขาก็ยังสามารถส่งซ้ำอีกรอบนึงได้ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะตัวล่อลงมาแล้วครับไม่รอสิตัวนี้บังคับทำนะกดเทคครับชี้เลย negate ครับถ้าไม่ส่งตรงนี้จะไม่ได้ส่งละ ก็ส่งครับ resolve โคตรเท่นะดูกี่ทีก็เท่สุดๆตัวนี้ไม่เป็นไรครับทุกอย่างเราเตรียมการไว้หมดแล้วเราแปะเป็นหีบเลยครับ แล้วก็เทหีบ search เป็นการโดล่าขึ้นมา แล้วก็ใช้เวครับ search เป็นแบ็กเบรครับเดี๋ยวทีนี้เราจะเล่นดากันบ้างละสเปรย์เลย แล้วก็สเปรย์การโดล่าครับตามไปเลย แล้วก็กดเทคการโดล่าครับระเบิดนะระเบิดทิ้งครับระเบิดแบ็กเมย์ทิ้งระเบิดซุดทิ้งเลยเคลียร์บอร์ด แล้วก็ตอนการโดล่าระเบิดครับถ้าเป็นท่าเนี้ยเราจะสเปรย์เป็นไซเลเมเชียนครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีไซเลเมเชียน negate เวททีหนึ่งค่ะแล้วก็ดาการครับ negate อะไรก็ได้ทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้แบ็กเมย์ครับถูกทำลายใช่แล้วก็มีมังกรอยู่สเปรย์มาจากหลุมได้สเปรย์เสร็จปุ๊บเซตเวท1ใบครับที่ติดเทคแบ็กเมเชียนก็คือเวทฟิวชั่นครับเพราะมันมีดาร์กเมเชียนอยู่ในเทคนะ แล้วก็เซตเพิ่ม2ใบครับอันนี้ต้องไม่ลืมมันตามเมื่อกี้นะเราต้องถือมือไว้ครับอย่างน้อยๆ1ใบนะซึ่งในที่นี้คือฟิวเจอร์ไซเลนครับเพราะว่ามัดเมลอนครับเพื่อเหตุฉุกเฉินครับมันยังสามารถโดดไปขวางได้นะ ผ่านเลยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเวทเร็วครับมันจะยังไม่สามารถใช้ใน turn ที่มันเซตได้ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปใช้ใน standby phase ฝั่งข้ามก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ draw phase ครับก็ไซเลเมเชียนจะเพิ่ม1ดาว เราก็ chain ต่อเลยครับเป็นฟิวชั่นครับ resolve เลย เป็นดาการครับทีนี้ไม่เหมือนเมื่อกี้ละที่มีมือละไม่ลืมละเราจะมีเป็น negate เวทหนึ่งทีแล้วก็ดาการครับทิ้งมือ negate อะไรก็ได้แล้วเพิ่มพลัง1,000นะเบิ่มไม่หนึ่งครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะเพราะว่า deck เนี่ยมันไม่ได้เล่นดากันแบบครบทุกความสามารถครับแต่ว่ามันก็เรียกมาแบบไม่ได้ยากเลยมากมายครับแล้วก็ด้วยความที่ถ้าเกิดสมมติเราถือไอ้เวทฟิวชั่นบนมือเหมือนตาแรกเนี่ยเราใช้แบ็กเมตีครับแล้วก็ใช้การโดล่าตีตีเสร็จปุ๊บเราใช้เวทฟิวชั่นซึ่งเป็นเวทเร็วครับฟิวชั่นเป็นดากันมาตีซ้ำได้ทีนะเพราะว่าตัวมันก็ 3,000 ใช่ไหมแรงๆครับมันก็มีโอกาสที่จะ OTK ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเวทฟิวชั่นมันใส่มาแค่ใบเดียวครับมันก็อย่าไปหวังให้มันขึ้นมือแหละเอาไว้เอามาเซตและเล่นตามปกติจะดีกว่านะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นกอบบินนะ กอบบินแต่ว่าไม่ได้ใส่ดากันนะสงสัยไอ้หมอนี่จะตกเทรนนะดีที่ใครๆก็เล่นดากันใช่ไหมล่ะแต่ว่า list น่าจะคล้ายๆกับที่เคยเล่นนะเอานี่ไอ้นี่คือใครวะเนี่ย ดู main deck ละกันไปเลยครับแม็กซี่แล้วก็คนนี้ถ้าเกิด normal monster level 3 สามารถสั่ง special อ๋อคือโดดตามเนาะแต่ใช้ synchro ไม่ได้ แล้วก็เป็นเทเลอร์ท็อปครับกับเพื่อนมันนะอุระ ก็เป็นวิลเดอร์ครับกับแท็กเกอร์นะก็เหมือนที่เคยเล่นแหละเป็นตัวโดดตามนะเห็น3ดาวโดดตามได้ กอบบินหมูครับกอบบินนกกอบบินสีม่วงกอบบินงูเสือนักรบพัดเก่าครับอันนี้เป็นแกนเอนแทนนะไปนี้โคตรเก่งแล้วก็เวทมันตะกี้ครับแกนแบช เทพอฉุกเฉินชี้นิ้วชี้ดาบอิมเปอร์แล้วก็เป็นฟูลเมอร์ครับกับดักนะกับดักนี้ก็เก่งนะที่เคยเล่นเอ็กตาก็เป็นพวก rank 3นะพอที่เขาเล่น rank 3เป็นหลักนะก็มีพวกตัวนู่นนี่นะครับแล้วก็มีซุดมีพวกตัวลิงพอใช้แล้วก็พวกอาร์เมอร์ซีดนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ list deck ที่เป็นหีบทองกับใส่ดากันเข้ามานะแต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนครับว่าดากันอ่ะมันเป็น engine รองนะครับมันไม่ใช่ deck engine หลักที่ใส่มาเพื่อเล่นครับคือเราจะเล่นหีบทองเป็นหลักเหมือนเดิมครับแต่ว่าดากันอ่ะมันเป็นแบบเหมือนเป็นตัวเลือกเฉยๆแหละถ้าเกิดเรียกได้ก็ดีไม่ได้เรียกก็ช่างหัวมันนะไม่มาสนใจมากก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ